สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะชวนมาทำข้าวเหนียวมะม่วงใบเตยกินเองง่ายๆ หรือจะทำขายก็ได้ค่ะ สูตรนี้อร่อยลงตัวมากเลยนะคะ ก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็จะนำข้าวสารเหนียวมาล้างทำความสะอาดก่อนค่ะ ในวันนี้เราใช้เป็นข้าวเก่านะ ก็จะช่วยทำให้เม็ดข้าวของเราเรียงเม็ดสวยค่ะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราก็จะนำข้าวมาล้างให้สะอาดเลยนะคะ โดยการล้างข้าวเราก็จะใช้สารส้มนะคะล้าง เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราก็จะขัดเม็ดข้าวให้สะอาดเลยนะคะ โดยการนำสารส้มมาขัดกับเม็ดข้าวแบบนี้ค่ะ ในส่วนของสารส้มก็จะช่วยทำให้เม็ดข้าวของเรามีลักษณะที่เงา และในส่วนของสารส้มก็จะไปช่วยรัดเม็ดข้าวของเราให้เป็นเม็ดสวยค่ะ ในการใช้สารส้มล้างข้าวเราก็จะล้างอยู่ที่1รอบนะคะ จากนั้นเราก็จะล้างด้วยน้ำเปล่าจนกว่าน้ำจะใสดีค่ะ พอล้างข้าวสะอาดดีแล้วเราก็จะนำมาแช่ในน้ำใบเตยกันเลยค่ะ ก่อนที่จะนำข้าวลงไปแช่เราก็จะใส่สีผสมอาหารลงไปก่อนนะ ก็ใช้เป็นสีเขียวแอปเปิลค่ะ การที่เราใส่สีผสมอาหารลงไปผสมนะคะ ก็จะช่วยทำให้ข้าวของเรามีสีเขียวสดค่ะ พอคนผสมเข้ากันดีเราก็จะใส่ข้าวลงไปแช่ในน้ำใบเตยกันค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะคนเม็ดข้าวให้กระจายตัวกันออกค่ะ การที่เราคนแบบนี้ก็จะช่วยทำให้น้ำใบเตยได้แทรกซึมเข้าไปในเม็ดข้าวดีเลยนะ คนเสร็จเราก็จะแช่ข้าวไว้ในน้ำใบเตยแบบนี้ข้ามคืนค่ะ ส่วนคนที่ใช้เป็นข้าวใหม่แนะนำให้แช่ขั้นต่ำ4ชั่วโมงนะ แต่ถ้าอยากให้เม็ดข้าวสวยนะคะ แนะนำให้ใช้ข้าวเก่าจะดีกว่าค่ะ ตอนนี้เราก็ได้แช่ข้าวของเราไว้ข้ามคืนแล้วนะคะ ลักษณะข้าวของเราก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ต่อไปเราก็จะนำข้าวของเราไปล้างน้ำ โดยในขั้นตอนการล้างน้ำนะคะ เราก็จะใช้วิธีการล้างผ่านน้ำค่ะ ในขั้นตอนนี้ไม่ต้องขัดหรือว่าขยี้นะคะ เพราะจะทำให้เม็ดข้าวของเราหักได้ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ล้างข้าวสะอาดดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำไปนึ่งกันเลยค่ะ ส่วนในขั้นตอนการนึ่งข้าวเราก็จะนำข้าวมาใส่หวดเพื่อนำไปนึ่งค่ะ ในส่วนของหวดนะคะ ก่อนที่เราจะนำมานึ่งข้าว แนะนำให้ล้างให้เปียกค่ะ ข้าวของเราจะได้ไม่ติดหวดนะ ส่วนคนที่ไม่มีหวดนะคะ ก็สามารถนึ่งใส่ซึ้งได้เลยค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้เราก็ได้ตั้งน้ำรอจนร้อนดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ข้าวลงไปนึ่งค่ะ ส่วนเวลาที่ใช้นึ่งเราจะนึ่งอยู่ที่ 15 นาทีค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นึ่งข้าวครบเวลาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำข้าวออกมากลับด้านค่ะ พอกลับด้านข้าวเสร็จเราก็จะนำส้อมจุ่มน้ำนะคะ มาเกลี่ยข้าวแบบนี้ให้กระจายตัวกันออกค่ะ พอเกลี่ยข้าวเสร็จแล้วเราก็จะนึ่งต่อไปอีก 15 นาที เพื่อให้ข้าวของเราสุกเสมอกันดีทั้งสองข้างค่ะ ส่วนไฟที่ใช้ก็ใช้ไฟกลางค่ะ ในช่วงที่เราให้ข้าวนึ่งครบเวลาเราก็จะมาทำในส่วนของน้ำกะทิสำหรับมูนข้าวกันค่ะ อันดับแรกเราก็จะใส่เป็นน้ำตาลทรายขาวลงไปนะคะ ความหวานก็สามารถปรับเพิ่มได้ตามความชอบค่ะ เกลือใส่เกลือลงไปด้วยจะได้ตัดรสชาติให้มีความกลมกล่อมค่ะ จากนั้นใส่ใบเตยมัด เสร็จแล้วก็ใส่เป็นหัวกะทิ ในวันนี้เราใช้เป็นหัวกะทิคั้นสดนะ ใครที่ไม่มีก็สามารถใช้เป็นกะทิกล่องสำเร็จได้ค่ะ พอใส่ส่วนผสมลงไปครบแล้วนะคะ เราก็จะเปิดไฟใช้เป็นไฟอ่อนนะคะ แล้วก็คนไปจนกว่าน้ำตาลทรายจะละลายดีค่ะ ส่วนในขั้นตอนการต้มน้ำกะทิไม่ต้องใช้เวลาต้มนานนะคะ เพราะเราไม่ต้องการให้น้ำกะทิแตกมันค่ะ เอาแค่ให้น้ำกะทิร้อนก็พอนะ พอคนจนน้ำตาลทรายละลายดีแล้ว เราก็จะมาใส่เป็นน้ำมันถั่วเหลืองค่ะ ในขั้นตอนนี้ใครจะใช้เป็นน้ำมันอย่างอื่นก็ได้นะ การที่เราใส่น้ำมันลงไปแบบนี้ก็จะช่วยทำให้เม็ดข้าวของเรามีความเงาและก็สวยมากค่ะ เสร็จแล้วก็คนผสมให้เข้ากันดีเล็กน้อยค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็ยังเปิดไฟอยู่นะ พอส่วนผสมเข้ากันดีประมาณนี้นะคะ เราก็จะปิดแก๊สเลยค่ะ และตอนนี้เราก็ได้นึ่งข้าวมาครบเวลาแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำข้าวออกมามูนกันเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำข้าวที่เรานึ่งสุกแล้วมาเทใส่ชามผสมค่ะ จากนั้นเราก็จะนำน้ำกะทิที่เราต้มเสร็จเมื่อสักครู่นะคะ เทลงไปผสมข้าวค่ะ ในขั้นตอนการมูนข้าวนะคะ ถ้าต้องการให้ข้าวของเรามูนง่าย แนะนำให้ใช้ข้าวเหนียวที่นึ่งสุกใหม่นะคะ มีลักษณะที่ร้อน และน้ำกะทิก็จะต้องร้อนเช่นกันค่ะ ก็จะทำให้ข้าวของเรามูนง่ายนะ พอใส่น้ำกะทิลงไปเสร็จนะคะ เราก็จะใช้ไม้พายคนผสมข้าวให้เข้ากันดีเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้แนะนำให้ทำอย่างเบามือนะ เดี๋ยวเม็ดข้าวของเราจะหักค่ะ ส่วนใครที่ไม่ซีเรียสเรื่องเม็ดข้าวก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราก็จะคนผสมข้าวไปจนกว่าเม็ดข้าวของเราจะร่วนดีค่ะ การที่เราทำให้เม็ดข้าวร่วนนะคะ ก็จะช่วยทำให้ส่วนที่เป็นน้ำกะทิได้ซึมเข้าไปในเม็ดข้าวดีค่ะ พอคนจนเม็ดข้าวร่วนดีแล้ว เราก็จะปาดหน้าข้าวให้เรียบเนียนเสมอกันค่ะ จากนั้นก็พักไว้ 15 นาที เพื่อให้ข้าวของเราได้อิ่มน้ำนะคะ ในช่วงที่เราพักข้าวไว้ให้ครบเวลานะคะ เราก็จะมาทำในส่วนของน้ำกะทิสำหรับราดกันค่ะ ก็ตั้งหม้อยังไม่ต้องเปิดไฟนะ จากนั้นก็ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปค่ะ หรือใครจะใช้เป็นแป้งข้าวโพดก็ได้นะ ต่อไปก็ใส่หัวกะทิ ในวันนี้เราใช้เป็นหัวกะทิคั้นสดค่ะ ใครไม่มีก็สามารถใช้เป็นกะทิกล่องสำเร็จได้เลยนะ ใส่เกลือค่ะ การที่เราใส่เกลือลงไปด้วยก็จะช่วยทำให้น้ำกะทิของเรามีความเข้มข้นหอมมัน พอใส่ส่วนผสมลงไปครบแล้วนะคะ เราก็จะใช้ไม้พายตีผสมแป้งให้ละลายดีเลยค่ะ ย้ำเลยนะ ในขั้นตอนนี้อย่าเพิ่งเปิดไฟค่ะ ให้เราคนไปจนกว่าแป้งจะละลายดี พอเราคนผสมแป้งละลายดีแล้วนะคะ เราก็จะเปิดไฟค่ะ ใช้เป็นไฟอ่อนนะ แล้วก็ใช้ไม้พายคนผสมไปจนกว่าตัวแป้งของเราจะข้นหนืดขึ้นมาค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้แนะนำให้คนตลอดเวลาอย่าหยุดมือนะคะ ถ้าหยุดมือจะทำให้ตัวแป้งจับตัวกันค่ะ ที่สำคัญเลยนะ ตัวแป้งของเราก็จะติดก้นหม้อแล้วก็ไหม้ค่ะ พอเราคนผสมมาได้สักพักแป้งของเราก็ข้นหนืดขึ้นมาแบบนี้แล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะปิดแก๊สเลยนะ ในขั้นตอนนี้ถ้าใครที่ต้องการให้แป้งข้นหนืดกว่านี้ ก็สามารถต้มต่อไปได้ค่ะ ส่วนของเราก็จะเอาความข้นหนืดประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวแป้งของเราเย็นตัว แป้งของเราก็จะข้นหนืดขึ้นมากว่านี้นะ ตอนนี้เราก็ได้พักข้าวไว้ครบ 15 นาทีนะคะ เราก็จะมากลับด้านกันค่ะ การที่เรากลับด้านข้าวนะคะ ก็จะช่วยทำให้เม็ดข้าวของเรามีความสวยงามเสมอกันดีค่ะ พอเราคนผสมข้าวเข้ากันดีแล้ว เราก็จะปาดหน้าข้าวให้เรียบเนียนเสมอกันค่ะ จากนั้นก็พักข้าวต่ออีก 15 นาที เพื่อให้ครบ 30 นาทีค่ะ ตอนนี้เราก็ได้พักข้าวมาครบเวลาแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะข้าวประมาณนี้เลยนะ ต่อไปเราก็จะไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ ข้าวเหนียวมะม่วงใบเตยก็พร้อมเสิร์ฟค่ะ สูตรนี้ทำง่ายมากเลยนะคะ อยากให้ไปลองทำกันดูค่ะ ในส่วนของงาขาวถ้าใครไม่มีหรือไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ ในส่วนของงาขาวนะคะ อันนี้เราก็ได้คั่วสุกแล้วค่ะ ก็เสร็จลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนวันนี้เราก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ